เอ้ยฉันมีคำถามที่อยากจะรู้ อยากจะลองถามดูหน่อยนะพี่ชาย
การที่จะมีโรงไฟฟ้าเข้ามาจัดตั้ง
อยากรู้เสียจังว่ามันจะดีไหม
แล้วสิ่งแวดล้อมที่มีนะที่มันดีอยู่
อยากจะถามดูว่าเป็นยังไง
เมื่อมีคำถามมากับผมต้องหาคำตอบก่อนจัดตั้งโรงไฟฟ้านี่เขาต้องคิดรอบคอบต้องมีเวทีเสนอความคิดเห็นประชาชนตามกรอบว่าชอบไม่ชอบจะได้เสนอความคิด
ประชาชนต้องออกความเห็นเพราะเขานั้นมีสิทธิ์ถ้ากังวลเรื่องอะไรที่หัวใจนั้นคิดสามารถตั้งคำถามว่าต่อตามต่อติดเมื่อเรามีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ของเราไป
หากกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องดินน้ำอากาศใสห่วงผลกระทบจะเกิดขึ้นเมื่อไรโรงไฟฟ้าต้องดูแล take care แก้ไขไม่ต้องห่วงไปทำตามเงื่อนไขข้อบังคับ
อ๋ออยากจะบอกอีกข้อกกพขอกำชับคอยติดตามตรวจสอบแบบนี้ชอบไหมครับหากผิดเงื่อนไขอย่างเด็ดขาดใบอนุญาตจะโดนระงับกกพจะคอยกำกับไว้จะเถอะครับรับรอง
แม้ถ้าได้ยินแบบนี้ก็พอจะชื่นจิตนะ
แต่กังวลนิดๆว่ามันจะผิดไหม
เราห่วงว่าโรงไฟฟ้านะหรือจะมาสนจะฟังความเห็นประชาชนนะจริงหรือไม่
เรื่องแบบนี้เบาใจเพราะเราได้ติดตามติดตามผลประเมินผลนะทุกๆคนสอบถามมีส่วนร่วมช่วยฉุดดึงเอานับหนึ่ง สอง สามทั้งร้องเรียนเสนอแนะเวียนแวะไต่ถามแบ่งเป็นสามระดับดูดีๆ
หนึ่งก่อสร้างโรงไฟฟ้าเขาต้องมาบ่งชี้พูดคุยให้รายละเอียดเพื่อความเข้าใจกันดีเรามีสิทธิ์เต็มที่หากวรีสิ่งใด
สองกระบวนการก่อสร้างต้องทำตามเงื่อนไขไม่ให้เกิดผลกระทบกับชุมชนที่ตกลงกันไว้เรื่องมลพิษหรือเรื่องเสี่ยงต้องตะเตรียมป้องกันภัยมีแนวทางแก้ไขไม่ให้ได้รับผลกระทบ
เช่นการจัดการเรื่องฝุ่นดูชุลมุนฝุ่นกลบฉีดน้ำให้บรรเทาให้ฝุ่นไม่ตลบกำหนดเวลาทำงานไม่สร้างปัญหาให้เสียงสงบตั้งแต่ต้นจนจบทำไม่ครบงดงาม
สามช่วงดำเนินการผลิตไฟฟ้าขอย้ำต้องควบคุมมลพิษให้สิ่งแวดล้อมดีงามให้ข้อมูลเช่นควันสีขาวไม่ใช่ควันมันคือไอน้ำต้องช่วยคิดช่วยติดตามปลอดภัยให้ดี
แล้วถ้าเกิดปัญหาจะทำยังไงดีมีช่องทางบ่งชี้ร้องเรียนที่ไหนนี่ท่านจะครับแนะนำสักนิดเพื่อมิตรไมตรีช่องทางโน้นช่องทางนี้ช่องทางมีที่ตรงไหน
อ๋อเรื่องแบบนี้ไม่ยากและไม่ลำบากหรอกนั่น
ผ่านทางแอปพลิเคชันและทางเว็บไซต์
หรือ อี อาร์ ซี Thailand ข้อมูลแน่นเบ็ดเสร็จ
หรือช่องทางเว็บ อี อาร์ ซี โอ อาร์ ดอท ที เอช เธอก็ร้องได้
หรือไปร้องเรียนที่สำนักงานกกพหรือไปร้องเรียนที่สำนักงานกกพ
เท่านี้แหละหนอสบายใจ
เอชา